มีเธอเป็นเรียนแบบเนอร์เซอรี่นะ ไม่ใช่เรียนแบบเรียนอนุบาลหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้มันคือการเตรียมความพร้อมแบบ แบบเนอร์เซอรี่อ่ะ ก่อนเข้าอนุบาลอนุบาลหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหม แต่ว่าไปโรงเรียนเราก็ดีนะ หมายถึงว่าพัฒนาการพัฒนาการดีขึ้นอย่างเช่น เหมือนเขารู้อะไรมากขึ้นอ่ะ ดีกว่าให้เขาอยู่บ้านนึกออกไหมสมมติว่าถ้าเขาอยู่บ้านเนี้ย เด็กช่วงวัยเนี้ย เวลาเราเล่นโทรศัพท์ผู้ใหญ่อะติดโทรศัพท์อยู่แล้ว เขาจะติดจอเขาจะแบบเห็นเราแบบเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะแบบดูอยากจะเล่นอยากจะแบบสนใจอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่า มันแบบ ไม่ดีอ่ะ มันไม่ดีคือมันจะทำให้เด็กแบบอารมณ์แบบไม่ดีอะไรเงี้ย ให้เขาไปแบบมีเพื่อนอย่างเงี้ยเขาชอบเขาชอบแบบมีเพื่อนอะไรอย่างงี้ อืม สงสัยอยากมีน้องเล่นด้วย อยากมีเพื่อนเล่นด้วยค่ะ ไม่ได้อยากมีน้องเล่นด้วย มีเธอนอนเหรอ มีเธออยู่กับยาย อยากให้ทำคลิปแต่งหน้าลุคนี้จัง มันแบบ บางวันมันก็ได้ลุคนี้ บางวันมันก็ไม่ได้แบบนี้ แล้วแต่ บางทีเราแต่งเหมือนเดิม แต่มันไม่เหมือนเดิม บางวันสวยกว่าเดิม บางวันสวยน้อยกว่าเดิม โอเคปะ แต่งง่ายทุกคนนี้แต่งง่ายมาก แต่งแบบชิลมาก ใช้แค่ไม่กี่อย่าง พาเลตตา ที่ปัดคิ้ว มาสคาร่า ที่ปัดแก้ม ลิปสติก ลุคนี้สวยเพราะอยู่ที่สีลิปสติกจ้ะแม่ หนูบอกเลย เออ ปล่อยเสื้อผ้ายังไม่มีแผนแบบปล่อยเสื้อผ้าเลย เพราะแบบเสื้อผ้าอยู่ที่บ้านนู้นแล้วก็เยอะมาก แล้วก็อยู่เป็นลังอยู่แบบ คือแบบอยู่เยอะมากๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบเริ่มตรงไหน แล้วมันแบบว่าอยากปล่อย เอาจริงๆอยากปล่อยเสื้อผ้า แล้วก็ตอนนี้กำลังจะขายกางเกงยีนนะคะทุกคน คือกางเกงยีนที่ทุกคนเคย เห็นว่าขายไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นแบบใหม่ ซึ่งทำให้มันแบบอันเก่ามันจะเป็นสียีนที่เป็นสียีนเลย อันนี้จะเป็นสียีนแล้วก็มีเฟดนิดนึง มีรอยเฟดเฟดเฟดนิดนึงตรงแบบ มันจะมี detail อะขึ้นมามากนิดนึง แล้วก็เป็นแบรนด์ตัวเองเลย อันนี้ทำกับเพื่อนสองคน อืม คราวที่แล้วเป็นแบบเรารับเขามาขายใช่ปะ แต่ครั้งนี้คือแบบ ตีแบรนด์ตัวเองเลย ทำแบรนด์ตัวเองเลย เพราะว่า ชอบกางเกงทรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย อืม อนาคตมีไปขายของด้วยกันอีกไหมคะ ยังไม่มีแผนที่จะไปค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เป็นครอบครัวที่รัก ที่สุด รักมีเธอหลานป้าบุ๋มลุงทีท ค่ะ <laughs> ค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม คืออันนี้ก็คือแยกกันอยู่ก่อนเนาะ ก็คือแบบก็คุยกันปกติค่ะ อืม แต่ว่า ตอนนี้มีเธอเขาก็เรียนอะเนาะ แล้วไดก็มีธุระที่ต้องทำหลายอย่าง พี่บิวเขาก็มีธุระของเขาที่เขาต้องทำหลายอย่างเหมือนกัน ซึ่ง เอ่อ ไม่รู้สิ แบบ นั่นแหละ อืม เดี๋ยวไว้ถ้าแบบมีแผนปล่อยเสื้อผ้าอะไรจะบอก เพราะว่ามันต้องไปขนของ หรือไม่ก็ต้องแบบ เดี๋ยวอาจจะต้องไปไลฟ์ที่บ้านนู้นเลย บ้านแบบบ้านนู้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องไปรื้ออะว่าไหน คือมันแบบตั้งแต่เอาย้ายมาจากคอนโดเข้าบ้านนู้น ก็คือยังไม่ได้รื้อเลยว่าเสื้อผ้าไหน ใช้หรือไม่ใช้หรืออะไรบางทีจะไปงานหรือจะไปไหนก็ต้องขึ้นไปรื้อไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ เออ มันยังไม่ได้เลือกเลยอะ แต่เยอะมากๆแบบหลายลัง คือถ้าหนู คือถ้าหนูเห็นนะหนูก็แบบอ่าน เพราะหนูปรับตัวหนังสือเล็กมาก คือถ้าเห็น ถ้าเห็นหนูก็จะอ่านหนูก็จะตอบ แต่ถ้าหนูไม่เห็นหนูก็จะ มองข้ามไปนิดนึง เพราะมันไม่เห็น พี่ไดสวยแต่เด็กเลย
จริง
ขอบคุณค่ะ
เป็นเรื่องจริง
เออ บางทีเราก็ต้องแบบย้อนอะเนาะ ตาอาจจะไม่ได้โฟกัสตรงนี้ เพราะว่าแบบ ย้อนคำถาม เพื่อที่จะได้เพื่อนๆที่จะได้คำตอบ มีเธอ มีเธออยู่กับยายจ้า พี่ไดคะ น้องทานนมผงหรือนมแม่ มีเธอกินนมผงค่ะ กินนมแม่แค่ประมาณ ไม่ถึงเดือนเลยอะ ไม่ถึงเดือนเลย เพราะว่ามีเธอเป็นโควิดก่อน แล้วไดก็เป็นโควิดด้วย คือ ตอนนั้นคือมีเธอเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ยังไม่เป็นติดโควิดตั้งแต่ยังไม่ถึงเดือนอะ ใช่ เพราะว่าไปกินข้าว ร้านแถวบ้านพี่บิวนั่นแหละ แล้วมันน่าจะติดจากร้านนั้นอะ เออ แล้วก็ แล้วก็เลยมีเธอต้องนอนโรงพยาบาล นี่ก็เลยต้องแบบแยกกันอยู่ แล้วก็กลายเป็นว่าให้กินนมผงตลอดไป ตลอดกาล ตอนนี้กินนมกล่องแล้ว วันนี้ใช้ที่ปัดคิ้วก็คือ ไม่ใช่ที่ปัดคิ้ว ใช้มาสคาร่า มาปัดคิ้วแทน ก็คือไอเมเบลีนอะ ฝาสีชมพู คอนเทนต์เด็กพระหฤทัยมานี่ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ มีเธอออกแนวทะเลนขี้เล่น ขี้ ขี้เล่นขึ้นเยอะ จริง เขาเป็นแบบสาวขี้เล่น ขี้เล่น ขี้แบบ ขี้แกล้ง มีเธออยู่กับยายจ้า วันนี้ได้ออกมาข้างนอกนะคะ แล้วยายก็ห่วงด้วย อย่างเช่นแบบ คือแบบเพื่อนไดอะ มีคนนึงที่แบบว่า รักแบบ คือแบบ ชอบมาก ชอบเล่นกับมีเธอมาก คือแบบไปรับที่บ้านเพื่อไปกินข้าวด้วย คือแบบ คือมีเธอก็คือตกไปเรื่อย คือเพื่อนถึงขั้นแบบไปรับมีเธอที่บ้าน ตอนแรกเราก็แบบกังวลอะเนาะ แบบไม่ค่อยแบบ เกรงกูแบบกังวลอะ เออ เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่ชีก็แบบ มัน มันทำหน้าที่ได้ดี เพื่อนทำหน้าที่ได้ดีนะ แล้วมีเธอก็หลอกเพื่อนซื้อขนมแบบเยอะมาก โดนตกไปถึงพ่อของแฟนเพื่อน แม่ของแฟนเพื่อน <laughs> โทรมาตามไม่หยุด ว่าแบบ อะไรอะ ไปรับมีเธอมาหน่อยสิอะไรเงี้ย ให้เพื่อนไปรับมีเธอมาหน่อยสิอะไรเงี้ย โดนตกไม่หยุด รอมีเธอเปียผมค่ะ รอวันนั้นเหมือนกันค่ะ อยากถักเปียให้มีเธอมาก แต่ว่าถักไม่ได้สักที เมื่อไหร่จะยาว สวยทุกลุค ชอบพี่แต่งตัวมาก ขอบคุณค่ะ อะไรอะ ตอนท้องมีเธอแพ้ท้องหิวบ่อยไหม ไม่แพ้เลย ไม่แพ้เลย มีสิว สิวที่หลัง เป็นสิวที่หลังแบบ เยอะอะ อืม แต่ว่าไม่แพ้นะ แบบ กินเยอะ กินแบบ ก็กินปกติ ปกติกินเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าแล้วก็แบบอาจจะมีแบบอยากกินมาม่า <laughs> จริงๆ อันนี้ไม่รู้ทำไม อยากกินมาม่า ไม่รู้คือ love มาม่ามาก แบบ ทำไมตอนนั้นมันถึงอยากกินมาม่าตลอดเวลาไม่รู้ แล้วก็เป็นคนชอบกินมะม่วงเปรี้ยวอยู่แล้ว อีมะม่วงเบาอย่างเงี้ย อันนี้เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่ไออยากกินมาม่าเนี่ย มันกินได้ตลอดเลยแบบ มันมีความแบบอยากกินมาม่าว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ อืม พามีเธอไปหาป้าบุ๋มกับลุงพีทนะคะ ต้องให้เขามารับอะ เพราะแต่ขับรถไม่เป็น <laughs> แต่ขับรถไม่เป็น ต้องให้เขามารับ อยู่คนเดียวเหรอคะพี่ไดอยู่กับเพื่อนค่ะ ถ้าอัญชันเหรอคะ ผมขึ้นเร็ว เออ ไม่ ขึ้นช้ามาก <laughs> มีเธอผมขึ้นช้ามาก ตอนนี้ก็คือยังไม่ยังไม่เท่านี้เลยอะ ยังแบบแต่เริ่มยาวละ ไม่ได้ทานชันไม่ได้ทาอะไรเลย ปล่อยตามธรรมชาติ แบบสาวผมน้อยอะสาวผมบาง อืม ต้องบอกพี่บิวสิมาบอกอะไรไดล่ะ คือไดอะคือให้ไปได้อยู่แล้ว คือถ้าจะมารับอะก็มารับไปได้อยู่แล้ว เพราะว่าแต่ต้องมารับแบบอย่างเช่น วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยได้หรือว่าวันหยุด เพราะว่าถ้าวันวันไหนที่มีเธอเรียนน่ะ ก็ต้องบอกแม่อีกทีนึง อาจจะต้องบอกที่โรงเรียนอีกทีนึงว่าแบบเออขอหยุดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือมารับไปได้ แต่คือถ้าให้ไดพาไปอะพาไปไม่ได้ เพราะว่าไดขับรถไม่เป็นนึกออกปะเออ ถ้าอยากให้เขามารับก็ให้เขามารับได้ ไม่ได้ว่าอยู่แล้ว คุณไดคือหน้าผ่องสวยกว่าแต่ก่อนมากค่ะ คนเราต้องมีการพัฒนาค่ะ <laughs> คนเราต้องมีการพัฒนาค่ะทุกคนเนาะ คือแบบ เราต้องพัฒนาตัวเราเองในทุกๆด้าน อืม อยากให้ดีกันค่ะ ชอบตอนอยู่ด้วยกัน เฮ้ย เพิ่งเห็นว่าแบบคนดูพันสองโอ้ my god มาดูอะไรกันนี่
เราเป็นดาราหรือเปล่า
ทุกคนชอบตอนอยู่ด้วยกัน ไม่ได้ทะเลาะกันจ้า คือแบบอะไรนะ เขาบอกอะไรนะ อยากให้ดีกัน ชอบตอนอยู่ด้วยกันเหรอ ก็คือทุกคนเห็นเวลาอยู่ด้วยกันน่ะ ทุกคนเลยชอบแบบนั้นไง แต่เวลาเราอยู่สองคนน่ะ ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ เข้าใจปะ มันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นก็ได้นะคะ มีแผนแก้ค่ะ เดือนจริงๆอ่ะ แผนแก้คือเดือนหน้า เดือน เดือนเนี้ย เดือนหน้า เดือนเก้า แต่ว่าคุย คุยกับทางโรงพยาบาลไว้อยู่ว่าแบบ อยากได้แบบช่วงสิ้นเดือน อยากได้ตรงแบบวันที่แบบว่า ดูดวงมา <laughs> ดูดวงมาแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันอาจจะดี แต่ว่าเดือนหน้าซึ่งมันเร็วมาก แล้วก็ต้องรอถามเพื่อนอีกว่า เพราะเพื่อนอาจจะไปทำด้วย แต่ทำคนละที่กัน ก็เลยอยากแบบไปทำพร้อมกัน แต่ทีเนี้ยยังแบบไม่ได้รับการ confirm จากเพื่อน ซึ่ง ไม่งั้นก็ต้องไปคนเดียว แต่ก็อยากไปอยู่ แต่ก็ คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะไปหรือไม่ไปดี นึกออกปะ อธิบายไม่ถูกว่ะ เพราะว่า คือมีเธอมันชอบชนจมูกไง แบบปั้ง สักพักจะไปหอมเงี้ย ปั้ง คือจนแบบน้ำตาไหลอะ แบบมีเธอมาเจ็บ แล้วก็น้ำตาไหลใส่ ใช่ แต่ว่ามีแผนว่าจะไปทำเดือนหน้า ถ้าแผนที่วางไว้เลยนะ อืม มีแผนจะไปเรียนขับรถไหม คือจริงๆอะขับรถเป็น ขับรถเป็น แต่ว่าจอดเข้าซองยังไม่เป็น ยังไม่คล่อง คือถ้าขับอะขับได้ ขับไปนู่นขับไปเนี่ยได้ แต่ถ้าจะเอามีเธอไปด้วยอะ ยังไม่สามารถ แล้วก็ยังไม่มีใบขับขี่ เพราะฉะนั้นก็คือ มันไม่ได้อะ คือถ้าสมมุติว่าขับจากหน้าบ้านอะ หน้าบ้านไปหน้าปากซอย ไปซื้อข้าวร้านป้า อะไรอย่างเงี้ย อ่ะทำได้ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่คือแบบว่า มีแผนจะไปเรียนขับรถอยู่ ก็คือแบบ เคยฝึกลองลองฝึกขับแล้ว ขับได้ แต่ว่าถ้าจะให้แซงซิกไปซิกมาแบบ เอ๊ะ ปัดซ้ายขวาเงี้ย ไม่ได้ อาจจะต้องต่อแถวไปก่อน ใครที่รีบก็ไปก่อนเลย อันเนี้ยอาจจะต้องต่อแถวไปก่อน ไม่สามารถแทรกไปซ้ายได้ เพราะว่า ถนนในกรุงเทพซึ่งรถมอเตอร์ไซค์เยอะมาก ขับได้กลางคืนอย่างเงี้ย อ่ะขับได้ โรงเรียนสอนขับรถเน้นสอนท่าที่สอบจอดค่ะ อ๋อ อันเนี้ยคือจอดได้ แล้วก็เอาจริงป่ะไดอะจอดได้ แต่ยังไม่มั่นใจ คือหมายถึงว่าเป็นคนขับรถได้แล้วอะรู้สึกว่าตัวเองขับรถได้ละ แต่ ถ้าให้ขับตอนกลางวัน หรือว่าขับตอนที่มันแบบรถเยอะๆในกรุงเทพแบบมอไซค์เยอะๆอย่างเงี้ย คือไม่มั่นใจเพราะว่ากลัวมอไซค์มาก แบบ กะไม่ถูกว่าเฮ้ยจะมาตอนไหนวะอะไรเงี้ยเข้าใจ feel ไหม อืม ไดขับเป็นค่ะ ไดขับเป็นแล้ว แต่ว่า เออ นั่นแหละ คือไดขับเป็นแล้ว คนที่สอนขับคนแรกคือพ่อ <laughs> พ่อสอนขับ เพราะว่าขับจากหน้าบ้านหน้าบ้านในหมู่บ้าน ออกมาหน้าหมู่บ้าน นั่นคือครั้งแรก แล้วก็จำมาตลอดว่า เอ๊ะ ขับยังไงวะ แล้วก็มาเพื่อนสอน แล้วก็เพื่อนสอนอีก แล้วก็เพื่อนสอนอีก แล้วก็เคยขับ แล้วก็เคยขับ นานแล้ว อีก คือแบบ ขับแบบแป๊บๆแบบไม่ได้ขับแบบ ในชีวิตประจำวันอะนึกออกไหม อืม ต่อให้เราระวังแค่ไหนก็มีคนชนเราอยู่ดี แม่เราก็มาขับรถตอน มาส่งเราไปโรงเรียนค่ะ โลตัสมีลานจอด กลางแจ้งฝึกจอดดีเลย ไดอะจอดเทียบข้างเป็นนะเว้ย แต่ไดอะจอดเข้าซองอะ เขาเรียกว่าอะไร จอดเข้าซองอะยังไม่แข็ง แต่วันนั้นนะลองก็คือทำได้ทำได้อะ ตอนนี้คือจอดเรื่องจอดเราไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ละ กังวลคือ การขับรถที่แบบว่าต้องเจอมอเตอร์ไซค์หรือว่าการที่แบบ รถเยอะๆอะ อันนั้นคือยังกลัวอยู่ อืม มีเธออยู่บ้านจ้ะ จะไปแล้วนะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว แต่ว่ามีแผนนะว่าแบบเออเนี่ย เดือนเนี้ย หรือไม่ก็เดือนหน้าจะต้องแบบว่าขับรถ ให้ได้ แบบ ให้เก่งอะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เรารู้สึกว่าเราขาดตรงนี้ไป เพราะอย่างอื่นเราทำได้หมดแล้วนึกออกปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราขับรถเป็นทีนี้ก็สบายละ เออ ไปส่งลูกได้ พาลูกไปนู่นไปนี่ได้ แค่นั้นที่เหลือคือไม่มีอะไรต้องซีเรียส เป็นเรื่องเดียวเลยที่รู้สึกว่า อ่ะฉันต้องทำให้ได้ อันนี้ คือถ้าขับไปคนเดียวยังไม่ค่อยชิน แต่ว่าถ้าแบบมีเพื่อนนั่งไปข้างๆ หรือว่ามีใครนั่งไปข้างๆด้วยอย่างเงี้ย มันอุ่นใจที่จะขับกว่า มันก็จะกล้าขับกว่า แต่ถ้าแบบขับไปคนเดียวแล้วมันแบบ มันโหวงเหวงอะ อืม ไฮ ไอจี้เหรอ เพื่อนฉันขายเสื้อผ้าอยู่นะ ใน TikTok อยากทราบอยากรู้อยากรู้ทุกเรื่อง <laughs> ขับบ่อยๆก็ชิน ใช่ เดี๋ยวโอเคนี่แหละ มันคือปณิธานที่ตั้งไว้ก็คือจะต้องขับรถให้แข็ง อืม แต่รถไดมันไม่มีแบบ มันไม่มีจอให้ดูไง คือยิ่งถ้ามันมีจอให้ดูอ่ะ มันจะแบบ มันจะแบบเออดูง่าย แบบว่าจอดอะไรเงี้ยนึกออกปะเดี๋ยวนี้เวลารถมันจอดเข้าทรงเข้าซองเนี่ยมันก็จะมีแบบให้ดูใช่ปะว่า เราจอดตรงหรือยังแต่อันนี้รถแก่ไปหน่อยไง มันก็คือยังไม่มีก็ต้องดูกระจกข้าง <laughs> กระจกข้างกระจกหลังไปก่อน อืม ไม่ได้เลิกขายรองเท้าค่ะ พี่บิวเขาก็ขายรองเท้าอยู่นะ ไปแล้วทุกคนเมื่อกี้แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ต้องไปชาร์จแล้ว พี่ Dhaidai ทำงานอะไรบ้างคะตอนนี้ ตอนนี้นะคะก็ทำไปเรื่อยอะค่ะ เช่นงานรีวงรีวิวก็ทำไปเรื่อยเลยค่ะ ตัดคงตัดคลิป นะคะทำทุกอย่าง แล้วก็ ช่วยแม่เลี้ยงลูกค่ะ แล้วก็ ก็ทำหลายอย่างนะ แบบ ถ่ายเสื้อผ้ารีวิว สมมุติว่าก็ต้องทำทุกอย่างทุกอย่าง คือเราต้องทำตั้งแต่คิดสคริปต์หนึ่ง ส่งสคริปต์คิดสคริปต์ ส่ง storyline นึกออกปะ ถ่าย ตอนนี้ถ่ายก็ต้องหาคนถ่าย บางงานถ่ายเองได้ก็ถ่ายเอง ตัดเอง อะไรเงี้ย ก็คือนั่นแหละ เอ่อ ถ้าเป็นแบบคลิปก็ทำงาน ก็มีอีเวนต์ไปอีเวนต์อะไรอย่างงี้ ตอนนี้ที่กำลังจะทำก็คือ ขายกางเกง ทำแบรนด์เสื้อผ้ากับเพื่อน แล้วก็ อีกอันนึงที่ยังไม่ได้เอามาขาย แล้วก็จะขายนานแล้วก็คือ บัตรที่เป็นแบบที่ปัดแก้ม คือที่ไม่ขายเพราะว่ารู้สึกว่า มันยังไม่ถูกใจอะ แต่ว่าสีที่เลือกมาทุกอย่าง มันมันสวยหมดแล้ว แล้วมันก็ใช้ดีมาก แต่แค่รู้สึกว่า มันไม่สวยสำหรับเราอะหมายถึงว่าแพ็กเกจแบบทุกอย่างไม่สวยแต่ทุกอย่างมันใช้ดีอะไรเงี้ย เลยกะว่าเออเดี๋ยวเอามาขายแบบไปก่อน แล้วก็ทำรีแพ็กเกจใหม่ทุกอย่าง อีกทีหนึ่ง อืม เมื่อกี้เห็นพี่นี่เนี่ย พี่ลูกหยีสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะทุกคน คือเราต้องเก่งจ้า เราเป็นคน <laughs> เราเป็นคนเราต้องเก่งจ้า ไอแอมนี่ว่ะ เธอเก่งมากแม่ เราเป็นคน เราเป็นคนเป็นแม่ เราต้องเก่ง เราต้องทำได้ทุกอย่าง ตอนนี้ยกเว้นขับรถ เราต้องไปขับรถให้เก่งก่อน แล้วเราจะ very good ยังไม่ได้กลับบ้านรามค่ะ พี่บิวอยู่ที่บ้าน เคยแสดงแสดงแสดงคืออะไร เคยแสดงซีรีส์วายค่ะ ตั้งนานแล้ว Love Sick ล่าสุดก็แบบ มีงานที่อยากทำก็คือ อยากกลับมาแบบทำพวกแบบ นี้แหละ เกี่ยวกับพวกแบบแสดง แล้วก็ได้แบบเจอพี่ที่แบบ ทำเกี่ยวกับพวกการแสดง พวกแบบอะไรเงี้ย ก็แคสงานมาล่าสุด ยากอยู่ มันต้องเคาะสนิม มันต้องเคาะอีกเยอะเลย เพราะว่าแบบ เรามาจะมาเป็นแบบเด็กนักเรียนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วไง ในซีรีส์อะนึกออกปะ เราก็ต้องแบบเป็นบทบาทใหม่ เช่น ลูก ลูกอย่าทำแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย บทแม่ ไปแล้วทุกคนแบตหมดแล้ว เดี๋ยวไว้คุยใหม่ อันนี้คือมาแบบแป๊บเดียว ก็ไม่แป๊บนะ ก็นานอยู่ ตอนแรกเหมือนแบบแบตมันจะแบบหมดไง ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไว้มาคุยใหม่นะ พอดีวันนี้แต่งหน้าไงเลยแบบไลน์นิดนึง พี่บิวคิดถึงมีเธอแย่ๆได้แล้ว โอ้ย อย่าพูดประโยคนี้ คิดถึงก็ไปหาที่บ้านค่ะ คิดถึงก็ไปรับค่ะ คิดถึงก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ คิดถึงก็ไปหาค่ะ อันนี้ไม่ยาก การที่คิดถึงก็คือ ไปหาได้ค่ะ ไปรับไปส่งได้ หรือวันหยุดก็ไปรับได้ อันนี้ไม่ไม่ใช่ปัญหาเลย หรือว่าเขามีเธอเขาอยู่บ้านตลอดอยู่แล้ว เขาไม่ได้ไปไหน นะทุกคน จริงๆ อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เอา